The House in the Woods วันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แดเนียล ลีโอนาร์ด และเพื่อนของเขา ฮีเตอร์ ไมริส ได้หายตัวไปขณะตั้งแคมป์ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะได้ค้นหาทั้งทางบกและทางอากาศ ก็ไม่พบเบาะแสของพวกเขาเลย วันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อือหือ กดทีเปิดไฟฉาย โอเค มาทุกคนเราก็มาอยู่ในเกมกันละ นี่เหมือนจะเป็นจุดตั้งแคมป์ของเพื่อนเรานะ เพื่อนเราหายตัวไปไหนวะ และที่สำคัญกว่านั้นเราต้องเดินไปไหนอ้าวเฮ้ย ติดสิ อืมฮึอืมฮึกดชิปเพื่อวิ่ง โอ้นี่มือเรา เหมือนเราจะต้องเดินทางไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่า หัว เฮ้ย เออคุณครับ อ้าว ภาพลวงตาเลย ไม่หรอกมั้ง เราอยู่ที่ไหนวะ ถ้าแบบหลงป่าตอนคืนผมไม่ได้นำให้แบบ ตามหากันตอนกลางคืนเลยนะ เพราะเดี๋ยวมันจะหลงกันไง เออ เหมือนได้ยินเสียงนะทุกคน ฮัลโหล อยู่ไหนกัน ลีโอ เดี๋ยวเพื่อนเราชื่อลีโอใช่ปะ เออช่างมันเถอะ <laughs> หลงไปละ ลืมเลย หลงไปทีเราก็ลืมชื่อเขาเลย <laughs> โอ้ เหมือนตอนกลางคืน เหมือนเช้า โอ้ โว้ว เสียงอะไรอ่ะ อืม ในป่าแบบนี้มันจะไปมีคนได้ยังไงเรา อืม เราต้องเดินไปไหนวะ เดินตามหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอ ลีโอ อยู่ไหน ไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ด หายไปไหนวะปื๊ด เงินห้าสิบบาทยังไม่ได้คืนเลยเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงคนร้องเลยนะทุกคน ลมก็แรงแรง โอ้ชิต วิ่งเลยกัน ลีโอ ไอ้ปื๊ด โอ้ รู้สึกว่า หมอกมันเริ่มหนาขึ้นหรือเปล่า ไม่ผมไม่ได้คิดไปเอง หมอกมันเริ่มหนาขึ้นว่ะ ลีโออยู่ไหนเอ่ย ไอ้บักลีโอ ไอ้เปิด อยู่ไหนเอ่ยหายไปไหนของแกวะ โอ้ โอ้โอ้ใจเย็นดี เหมือนได้ยินเสียงเท้าคนเลย หรือเสียงเท้าเราตัวเองวะ เพื่อนก็หายตัวไปเราก็น่าจะหายตัวไปตามเพื่อนได้ในดูทรงโอ้ นั่นคนใช่ไหมน่ะ อีกแล้ว เออมันก็แค่ภาพลวงตาให้ตายเถอะ ต้องวิ่งไปเรื่อยๆเลยสินะ อืมฮึ มันจะไม่มีอะไรอย่างอื่นจริงเหรอเพื่อน หมอกก็เริ่มลงเยอะแล้วด้วยสิ แทบจะไม่เห็นทางแล้วทุกคน โอ้เชด เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ มีบ่อน้ำอยู่แถวนี้ด้วยเหรอโอ้ บ่อน้ำเก่า น่าจะเป็นบ่อน้ำธรรมดาเฉยๆแหละ อะไรวะอ๋อก้อนหินนี่เอง ไปต่อดีกว่า ลีโอ อยู่ไหนเอ่ย นายหายไปไหนของนายเนี่ย เออ กลับเลยได้ไหมเพื่อน พรุ่งนี้ค่อยมาตามหายังไม่สายนะ หรือสายไปแล้ววะ โอ้ อุ้ย เสียงเสียงคนร้อง เสียงผู้หญิงอะทุกคน ดังมาจากทางซ้าย ผมผมว่าผมคงไปถูกนะ โอ้ชิตหมอกก็ลงหนาจัด คน ขวา อยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนผมได้ยินเสียง อย่าพึ่งนะ อ่ะ อย่าพึ่งรอด้วย เหมือนเพื่อนเราจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเสียงเหมือนเสียงเป็นเสียงของผู้หญิงเลย แต่ชื่อนึกว่าชื่อผู้ชาย ผมเรียกเขาไอ้เปิด <laughs> ไปโอ้โอ้ชิดชิดชิดใจเย็นใจเย็นไปฉายเพื่อน อย่าเพิ่งมาดับตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ซวยกันทั้งหมดนะสิ ไป ขวา ขวาทางนี้เหรอ เฮล โอ้โอ้นี่มัน บ้านร้างเหรอ โอ้ ควรเข้าไปดีไหมเนี่ย แต่ยินเสียงร้องขนาดนั้นก็ควรเข้าไปอ่ะเนาะ ใช่ไหมล่ะ อืมเมื่อแต่เราจะเข้าไปทางไหนเนี่ย ประตูมันปิดหมดเลยอะ ทางนี้เหรอเปิดได้ไหมเอ่ย ไม่ใช่ น่าจะต้องอ้อมไปอีกทางนะคิดว่า ทางนี้ก็ปิดไว้ปิดไว้หมดเลย โอ้เพื่อนเรา เราได้ยินเสียงจริงด้วย อ่ะนี่น่าจะเป็นทางขึ้นนะ โอ้เมื่อกี้ผมเห็นปุ๊บเว็บ เออฉันมาช่วยแล้ว บักปื๊ด เพื่อนเราไป อันนี้ โอ้โอ้โอ้ชิต อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เสียง ว้าว ทางนี้เหรอ เปิดสิ โอ้ โอ้ what อ้าว ทุกคนไฟฉายเปิดไม่ติด ไอ้บ้าเอ้ย เกิดเกิดอะหยังขึ้น เกิดอีหยังขึ้น ไปได้ไหมไม่ได้ ต้องไปทางนี้ โอ้โอ้เฟดเลย อ้าว what เออภาพลวงตาเออ เรา เราหลอนอะไรวะเนี่ย เออมืดหมดเลยอะทุกคน ผมต้องไปทางไหนทางนี้ใช่ปะ หรือเปล่า น่าจะต้องเปิดประตูตรงนี้ มา โอ้โอ้ แล้วตรงนี้นิด เราต้องออกไปหรือเปล่าเนี่ย หรือขึ้นไปข้างบน อ่าขึ้นไปข้างบนเลย เมื่อกี้เหมือนสิ่งกีดขวางเขาจะออกล่ะ โอ้โหประตูแดง เดินชวนให้เข้าไปเปิดดูมากเลย อ๋อ นี่มันพิธีกรรมอะไรสักอย่างวะเนี่ย ตรงนี้มัน อ๋อ ภาพตัดไปตัดมา หมุนกล้องก่อน ไม่เรากับมันก็หลอนนั่นแหละ สองตัวเลือก อ่ะ เออ เออ เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ ใต้หลังคา โอ้โหแหม่สตาร์เอ้ยเพื่อนเอาไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า โอเค นั่นมันน่าจะเป็นซาตานแล้วล่ะดูทรง โอ้ชิต เราต้องมายืนยืนอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็จัมป์ อืม เปิดไฟฉายไม่ติดไอ้บ้าเอ้ย ไงต่อเราก็ขึ้นมาบนสุดนี่แล้วนะ ต้องหนีเหรอหรือว่ายังไง ไป โว้ ทุกคนเหมือนเสียงอะไรกำลังขึ้นมา เอ้า ไฟฉายก็อยู่ดีๆไฟฉายก็ติดเฉยเลย โอ้ shit อืมผมคิดว่าผมควร ออกไปนะออกไปจากที่นี่เปิดประตูนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ป่ะไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เพื่อนวิ่งดีเพื่อนทำไมเพื่อนไม่วิ่งเนี่ย ขนาดนี้ยังแบบเดินต้วมเตี้ยมอยู่เหรอ โอ้นั่นไงประตูทางออก โอเคนิดนึงอีกนิดนึง อ้าวไม่ใช่ทางนี้ไอ้บ้าเอ้ย ออกทางหน้าต่างได้ไหมเนี่ยกระโดดลงไปเลย หรือว่าต้องไปทางนี้วะ โอ้ ไม่ใช่เราไม่ได้ออกไป เรากำลังเข้าไปใกล้มัน นี่มันสัญลักษณ์อะไรวะเนี่ย ไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ดกำลังไปแล้ว อ้าวเนี่ยเอาเพื่อนเราเป็นผู้ชายดีกว่าว่าซาปื๊ด อ้าวไฟดับเลยอ้าวเปิดไฟไม่ตอกเลย โอ้ พวกแกเป็นใครวะเนี่ย ลัทธิอะไร แจ้งตำรวจน่ะ โอ้ เฮ้ย นั่นมัน มีเขาสตาร์เนอร์ สามเหลี่ยม เออเราลุกได้ไหม ลุกไม่ได้โอ้ชีต มันเอาเราเป็นเครื่องบูชายันอะไรวะเนี่ย โอ้ผมขยับตัวไม่ได้ทุกคนเปิดไฟฉายอัดหน้าได้ไหมไม่ได้ อย่าเข้ามานะ ตดใส่หน้านะ เอาล่ะก็จบไปแล้วกับเกม The House in the Woods เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับลัทธิแปลกๆหรือลัทธิบูชาปีศาจอะไรสักอย่างนะที่จับคนไปบูชายัญให้กับปีศาจส่วนบรรยากาศเกมความน่ากลัวอะไรพวกนี้สำหรับผมก็เฉยๆเนาะเออไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อาจจะแบบตกใจนิดๆหน่อยๆแล้วก็เสียงลมที่กระแทกหูผมตลอดเวลา <laughs> เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย